สวัสดีครับวันนี้เกษตร1ชั่วโมงนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเพาะพันธุ์ต้น บัวบกโขดเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ จะมีการทำวิธีการทำยังไง เดี๋ยว ไปชมกันเลยครับ ลักษณะใบเหมือนใบบัวบกนะครับชอบขึ้นตามภูเขาแถวภาคอีสานนะครับ
ไหน
เป็นแบบนี้นะครับ
สามนอ
เอ้ยมันพองัดแล้วสำหรับคนทั้งที่ตัวบันเที่ย
เด้ หัวเบิ่มเลย ให้เท่าไหร่ต้นนี้ให้เท่าไหร่ครับ
นี่นะ
สวยได้เลยรูปนี้ ไม่พอไหม จะหักไหม
เยอะมันหัก
ดินที่ใช้นะครับผมใช้ดิน สำหรับปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับแล้วก็ ปุ๋ยใบก้ามปู อีกหนึ่งส่วนก็จะเป็น ดินทรายนะครับ ดินทรายที่จะปลูกเหมือนปลูก กระบองเพชรนะครับ แล้วก็มาคลุกเคล้า นะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน นั้นเราก็ ลงกระถาง เตรียมปลูก จากโขดที่เรานะครับ ไปขุดมานะครับ มันจะมีลำต้นนะครับอ่อน ลำต้นมันอ่อน แล้วก็ใช้ ลวดนะครับ มาพยุงลำต้นมัน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาปลูกให้ดูนะครับว่ามีวิธีปลูกยังไง นะครับ แล้วก็ใช้ พันนะครับ ปลูกลักษณะแบบนี้นะครับ เอาส่วนรากลงนะครับ เดี๋ยวให้มัน อยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็บังคับให้ต้นมันยาวไปนะครับเปลี่ยนเป็นต้นนี้ นะครับแล้วก็ บังคับให้ ต้นมันอยู่ประมาณนี้ นะครับ เราใช้ cable tie นะครับ cable tie มัด นะครับ ดัดลำต้นไว้นะครับ ยากไหมครับท่านผู้ชมครับ กระถางนี้ครับถ้าเปลี่ยนกระถางสวยๆนะครับ ราคาอยู่ประมาณ280นะครับ ถ้าไปขายในกรุงเทพก็ประมาณ800บาทนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนลูกที่ยังไม่แตกหน่อนะครับเราก็จะมาไว้อย่างนี้ครับ วางไว้ อยู่กับดิน ที่เราเตรียมไว้นะครับ พอแตกหน่อแล้วก็ย้าย มาใส่กระถางนะครับ หัวพวกนี้เราจะขายเป็นกิโลนะครับ มีตั้งแต่150นะครับถึง300บาทนะครับแล้วแต่หัวนะครับ ถ้าหัวใหญ่ก็จะแพงนะครับ หัวใหญ่กลมๆสวยๆแบบนี้ นะครับก็จะแพงนะครับ หน่อที่เริ่มแตกนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สีเขียวๆแล้วเขาก็จะพุ่ง ออกมานะครับหาแสงแดดนะครับ ใบ อันนี้ผมดัดไว้ เตรียมลงกระถางสวยๆนะครับ ขายจะได้ราคาอีกครับ ครับ นะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากมีรายได้เสริมนะครับ ไม่ยากครับ ทำเหมือนผมก็ได้ครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากได้ บกโขดไปเพาะไปเลี้ยงหรือเอาไปขายต่อนะครับติดต่อผมได้นะครับ ที่เกษตร1ชั่วโมงนะครับทักมาได้เลยนะครับจะโทรมาที่เบอร์โทรนะครับ 0934924941 นะครับ โทรได้นะครับ ส่งเคอรี่ให้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเกษตร1ชั่วโมงครับ ทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ